Good morning everybody. Welcome to คนพ h y Show My name is Boy, a host of this show in English. We also have m a m o t our host in Thai. สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนพูดทีนะครับ คุณกอยนะครับรับหน้าที่ในเป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษส่วนของแมมมอสรับหน้าที่ในการเป็นพิธีกรภาคภาษาไทยครับโอเควิชามีอัลบั้มคลิปแอสเนเชียวอัลบั clip I ร์นไอริ่งอีฟฟอร์แม about the Taylor in the in the m o s a s c hope a photographer unexpectedly to disappear ครับเราจะมาพาทุกท่านไปพบกับคลิปของพวกเราเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับคลิปแรก เอ่อพวกเรานำมาจากแฟนคลับนะครับแฟนคลับนี้ที่ายได้ด้วยบอกเลยว่าได้ด้วยจริงน,นะครับเด็กๆชอบดนตรีเอ่อ how do you make an impression on this clip mammoth คุณมีความเห็นอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับคลิปนี้ครับคุณ mammoth ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับก็เท่าที่จากผมดูนะครับคนทางซ้ายมือเนี่ท่าทางจะเคยอยู่เป็นคโยตี้เก่านะครับท่าทางจะเป็นมือ,มอโปรจะด้วยนะครับสังเกตจากการรูดเสาของเขาเขาสื่อถึงอารมณ์และก็ภูมิหลังชีวิตได้ดีมากครับส่วนคนตรงกลางนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยท่าทางท่าทางจะเก็บกดจากการเรียนมาอย่างหนักหน่วงนะครับดูสิครับท่าทางเขาดีให้อารมณ์สุดๆเลยโอเค next clip ดิจูดิสคริตใน o n of our งอัสตาร์ติดตัดสัดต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 ัดกัตัตดตัสวัสดีทุกคนด้วยตัดัดขอต้อตััดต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 ัดักตัยตุกคัั my name is s a n a กเรียนวิ s o สส host of English And this is my friend Jojo, jo, a host of Thai ครับก็ผมโจโจ้ครับเป็นผู้บรรยายภาษาไทยครับส่วนคุณธนากรก็เป็นผู้บรรยายภาษาอังกฤษครับ Okay, let's make start on the first question from ค uh ุณฟูดิศมาริยานครับก็คำถามแรกจากคุณฟูดิศมาริยานรับเขาถามว่าพี่คุยกัคะการใช้ so และ very นี่ต่างกันยังไงคะ Okay, first I would like to you about the difference between very and so b o t h adverbs used to emphasize or modify the meaning of adjective or adverb อ๋อ uh, but very small formal a n so อ๋อครับก็เหมือนจะแปที่เขาพูดนะครับก็การใช้ very กับ so เนี่ยมันความหมายคล้ายๆกันครับใช้เน้นความหมายของ adjective กับ adverb ครับแต่ so เนี่ยนิยมพูดมากกว่า very ครับ for example today is very hot วันนี้ร้อนมาก and if you say today is hot it doesn't give you much information right but today is very hot means uh. i t not just hot it's hotter than usual ก็ like this. คือประมาณว่าเอ่อถ้าคุณพูดว่า today is hot เนี่ยมันก็แบบมันเหมือนแบบประโยคบอก,กเล่าพูดมาลอยๆนะครับมันไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลท่าไหร่แต่ถ้าแบบใช้แบบ today is very really hot เนี่ยคขาว่า very really hot ในที่นี้ก็แบบร้อนแบบร้อนมากร้อนแบบร้อนแบบ hot ธรรมดาครัอบออ you can put m o r e t h a n one very i n t h e sentence for instance today is very very very, very hot which means that you likely to go crazy by the today's hot weather ก็คือหรือคุณอาจจะใช้คำวา่า so แทนที่ v e r y ได้ครับเช่นแบบ today is so hot ครับเลยซึ่งแบบมันจะให้ความหมายเดียวกับคว่า very นั่นแหละครับหรือคุณจะใช้คำวา่า very มากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้เพื่อแบบย้ำเข้าไปอีกเช่นแบบว่า today is very very hot เนี่ยก็แบบร้อนมากร้อนชิชีชเลยอะไรเนียครับแต่อย่าลืมว่าควา่า very เนี่ยมันจะมอฟอร์มาลมากกว่า,าคำว่า,า so ครับเป็นทางการมากกว่าครับครับ well let's move to another pair of adverbs so and such ครับผม so is used to emphasize an adjective or adverb such is used to emphasize an adjective ง n noun เนี่ย for example โอเค for example She is such a beautiful girl ก็แปลว่าผู้หญิงเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆ This girl is so beautiful แปลว่าผู้หญิงคนนี้สวยจริงๆครับ Actually, t h i s e two sentences have the same meaning but please notice the difference between so and such When you use so, they wouldn't be flowing now In this case, girl But if you replace so with such, it's c o m p u l s o r y that we have to put a now girl after the adjective beautiful is t h grammar rule ครับก็จริงๆนั้นเนี่ยทั้งสองประโยชน์มันก็ความหมายเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันแค่แบบใช้โครงสร้างต่างกันคำว,ว่าโซเนี่ยต้องตามด้วย adjective แบบ adverb ครับส่วนคําว่า such เนี่ยต้องตามด้วย noun ครับก็ถ้าเขียนเป็นสวยเนี่ยครับก็ต้องอ่านเลยครับส่วนคำศัพทต่อไปครับก็ very นับแล้วก็ t ชูเนี่ยในความหมายที่ให้ความหมายมา,มากๆเนี่ยให้ความหมายต่างกันยังไงครับ i s use very to make words that come after stronger it can be positive or negative it's very good it's very bad คำว่า very นะครับใช้เน้นคําที่ตามมาก็คือคำคนเนี้เป็นได้ทั้งแบบเชิงบวกและเชิงลบครับ In case you want to compare to our bad or good, you may use this adverb. ครับผม enough or so. Enough is positive but t o is negative. ครับก็ในกรณีที่คุณต้องการขยายความคขามากๆนะครับว่าเป็นในเชิงบวกหรือเชิงลบเนี่ยคุณอาจจะแบบใช้ adverb t o หรือ enough นีครับ too เนี่ยจะใช้ความหมายเชิงลบครับส่วน enough ใช้เป็นแบบความหมายเชิงบวกครับผม is e No n one is too old to learn ก็ไม่มีใครแก่เกินเรียนครับ a n o t เ e r example you are pretty enough okay, to be my girlfriend ก็แบบว่าคุณเนี่ยน่ารักไป็นตที่เป็นแฟนผมโอเค t h a t s all for today <S let s watch our movie yeah once upon in the <Yeah>. western land there were two kingdoms Everyone lived in peace. One day, a kingdom, Botista, sent its princess to marry to the prince of the other, Fangjai. At the time, there was a blacksmith named Julius. He was a man who wanted to make a profit in that land. Suddenly, he had some good idea. Then he went to meet the prince of the first kingdom. Hello, my place. I have heard a secret from your enemy. They said you two are going to marry today, princess. Bullshit! Did they really say that? Sure, but don't worry. I have a special weapon. A magical map. I will you sell that to you. They must pay for this! Ha <laughs> I thought I am a clever man in the world. Then he traveled to Potista kingdom and met the king. Hello, my handsome king. I heard that your opponent would attack you. The prince said he wanted to steal your daughter. My daughter? Really? Yes. Have any idea? Sure, I got a special weapon, a powerful bloom. My God, you wanna sell me? Sure. Yeah. We have army at the King Castle my dad don't make a war i love julia oh don't worry everyone said that i was the best king and i have a special weapon we will win finally the war had occurred <laughs> My daughter? No, I never think something like that. Did you plan to attack my kingdom? No, I didn't. I didn't too. Then who? No one can chase me. Nobody can find me. The princess is mine. I'm the king of the king. Try to do in different ways to make you love me. Try every day, give me everything, whatever you want. Walking the way, the destination is your heart. I think and hope to keep the true love to you. But why I'm walking on this way for so long? The way I'm on is never ending. please you tell me when...